ตั้งแต่เข้าวงการนี้มาวงการก็คือวงการคุณภาพวงการคุณภาพมาเนี่ยจะพลัดจับผลูก็คือ ท่านคณบดีผมชวนผมให้ไป <laughs> ดูแลงาน HA ของโรงพยาบาลด้วยความไม่รู้เรื่องนี้แหละแต่ก็เรียนรู้เรียนรู้ซึ่งซึ่งการเรียนรู้นี้ต้องยอมรับเลยว่าตอนนั้นก็ได้ท่านอาจารย์หลายท่านในสรพเองก็ช่วยประคองนะเพราะเราเป็นโรงพยาบาลใหญ่ แล้วก็อาจารย์ช่วยประคองวิธีการนะโอ้โหอาจารย์หลายท่านมากเลยซึ่งซึ่งอันนี้เป็นความประทับใจในส่วนตัวอีกแบบหนึ่งเอาตามจริงมันคือวิชาบริหารโรงพยาบาลเลย ทั้งนั้นที่เราก็ไม่เคยเรียนวิชาบริหารมาก่อนเพียงแต่ว่าเวลาเราบริหารโรงพยาบาลในฐานะที่เราเป็นคนดูแลงานเฉพาะงานคุณภาพเนี่ยมันเลยกลายเป็นบริหารเพื่อให้ได้เกิดคุณภาพโรงพยาบาลไปเลยวิชาเรื่องบริหารจัดการเนี่ยเอาไปจัดการงานอะไรบางอย่างและงานเหล่านั้นมันไปเกิดคุณค่ากับประเทศชาตินะ มีหลายหลายเรื่องมากเลยที่กลายไปเป็นแนวปฏิบัติอาจารย์ผู้ใหญ่เคยถามว่า เชเนนแกไปเรียนเรื่องนี้มาจากไหนเรียนไอ้วิชาแบบเนี้ยแล้วเราก็ผมก็ไม่เคยเรียนนะครับอาจารย์แต่ว่าผมได้มีโอกาสเข้าไปทำงานระบบคุณภาพกับทางสรพด้วย integrate การทำงานไปเลย น่าจะเป็นปัจจัยในการใช้วิธีของเขาเช่นตั้งเป้าหมายวิธีการแบบไหนระวังความเสี่ยงอย่างไรอะไรประมาณนี้มันเลยกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เราระแวดระวังแล้วก็ทำให้ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็บรรลุผลสำเร็จ แล้วก็มีการคำนวณไว้ก่อนว่าว่าจะสำเร็จกี่มากน้อยอย่างไรถ้าสมมติว่าไม่สำเร็จเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนคล้ายๆแบบนี้มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองได้รับแล้วในขณะเดียวกันการซึมซับเรื่องของวิธีการเหล่านี้มันยังสามารถเอาไปใช้ ประโยชน์กับกระบวนการทำงานในแง่มุมต่างๆที่มันเป็นงานเชิงวิชาชีพอ่ะคุณค่านี้มันไปเกิดระดับชาติ